รู้สึกเขินกับท่าตัวเองมากวันนี้ ปึ๊บ
อืม
โอ้อันนี้ผมขออนุญาตใช้ขาหลังคุณไว้แล้วกัน กลัวตกนะครับ <laughs> เออเดี๋ยวขอเราโทรศัพท์สักครู่นะครับ
ค่ะ
เออบิดา
ว่าไง
บิดาอยู่ที่ไหน
ออกเวรอยู่ครับ
ออกเวรอยู่แล้วทำอะไรอยู่หรอครับ
อ๋อมาทำงานครับมาทำงาน
ทำงานอะไรอ่ะ
อ่าทำงานเรื่อยเปื่อยครับ
ออกเวรแล้วไปทำงานทำงานอะไรหรอครับ
อะไรนะ
ทำงานอะไรหรอครับ
ทำงานนะครับทำงานแล้วแหละ
ทำงานฟาร์มอ่ะเหรอ
ทำไม ใช่ มีไลน์มีไลน์
ฮะ บิดาฟาร์มเหรอ
ใช่ วิ
บิดาร้อนเงินหรืออะไรหรือเปล่าดิอยู่ทำไมอยู่ดีๆไปฟาร์มอ่ะ
อย่าลืมเปิดในคลิปนะ
อะไรนะ
บิดาร้อนเงินหรืออะไรหรือเปล่าทำไมอยู่ดีๆไปฟาร์ม
อ๋อไม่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 พอดีบิดามาทำงานเป็น ทำงานเป็นแฟนเอ้ยเป็นเพื่อนเขาน่ะ
เป็น ฮะ เป็นแฟนใคร
อะไรนะอ๋อ
เด็กบิดาผันตัวไปเป็นเด็กเอ็นหรอหรือว่าอะไรนี่
เด็กเอ็นอะไรไม่ไม่เคยเป็นไม่ใช่โอ้บิดาเนี่ยนะจะมาเป็น
บิดาอยู่ที่ไหนไปหาได้ไหมคิดถึง
ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ไว้เดี๋ยวเข้าเวรก่อนเดี๋ยวไว้เดี๋ยวเข้าเวรก่อนตอนนี้ไม่ได้ครับไม่ได้เลย
ทำไมไม่ได้เลยอ่ะ
อืมเอาน่ะไม่ได้ก็คือไม่ได้น่ะ
โอเคครับ
อืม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 
รีบมานะครับคิดถึง
โอ้รีบไม่ได้รีบไม่ได้เอาเป็นว่านี่
รีบไปได้ด้วยโอ้โหอะไรนี่
ไปเรียนไปเรียนต่อใช้คำว่าไปเรียนต่อนะอืมแค่นั้น
ก็หนูเข้ามาหาบิดาอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้ไปเรียนต่อซะแค่นั้นแหละ เรียนหนังสือต้องเรียนให้ได้ดิบได้ดีเข้าใจเปล่า
เอา ไม่
อืม เนี่ยมัวแต่เป็นห่วงเป็นห่วงเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือสอบตกนะนี่ต้องไปตั้งใจเรียนเข้าใจเปล่าเป็นเด็กเนี่ย
แต่ เออ เอออืม
อ่าอ่าโอเคโอเค ทำกันวงกันบ้านด้วย
เออ
แหม ลูกบุญธรรมลูกบุญธรรมครับลูกบุญธรรมโทรมา
อ๋อคิดว่ามีคนตาม
โอ้โห ผมไม่มีหรอก